ครับสวัสดีครับผมบ่าวมุกดาหารชายแดนโขงนะครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้อง มาเบิ่ง ตกกุ้ง แบบไหนเนาะเขาว่าเนาะ แข่งขันเนาะแข่งขันการตกกุ้งนะครับผมมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งการแข่งขันการตกกุ้งมื้อนี้ โอ้นักกีฬาเพิ่นก็มาหลายท่านเติบเลยเนาะมื้อนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ9ท่านเลยนะครับ ทั้งเบิดก็20ท่านนะครับ ตอนนี้ก็ จับสลากกันนั่งจุดไผจุดมันเนาะ
ปฏิทินโลกไงวะ
ครับตอนนี้ก็ยังกำลัง
เฮ็ดได้เฮ็ดได้มาผิดชอบได้นี่ได้ตอนเที่ยงนี่เด้อออกมาเด้อ
นักกีฬากำลังพากัน ตกกุ้งเนาะ
ออกมาเด้อออกมาเด้อ
ยัง
เปล่าเฮ็ดขี่โม่ไส้วัดเลยตำแม่งหมด
บ่มีผู้ใด ยังบ่มีผู้ใดได้จักโตเนาะ
หาเรา
ยังเสมอกันอยู่ ครับเริ่มมาจาก9 นาฬิกานะครับ
โอเค
ตอนนี้ ขออนุญาตเด้อทุกท่านเด้อขอลงคลิปหน่อยเด้อ <laughs> โอ้ทางบุญก็มี ทางนั้นคือสิแม่นเบอร์19 <laughs> เบอร์19ได้เปรียบหมู่จักหน่อย <laughs> เพิ่นจับสลากเอาได้พี่น้องตรงนี้ บ่แม่นว่านั่งตามใจเจ้าของเด้อ ครับท่านใดมา ที่ได้ลงทะเบียนไว้ก็มาจับสลากนะครับสิได้นั่งจุดใดเนาะ
เริ่ม9:30นี้นะครับ
ครับนี่ก็เป็นเจ้าของโครงการนะครับ ซื้อหยังน้อทั้งเจ้าของโครงการครับซื้อหยังซื้อ
ชื่อหนุ่มครับ สวัสดีครับ ชื่อหนุ่มนะครับ
ครับผมเป็นเจ้าของโครงการนะครับผม เจ้าของโครงการที่ตกกุ้งมื้อนี้แข่งขันกันมื้อนี้เนาะ <coughs> ลงกุ้งไปจักกิโลแล้วครับ
35 กิโลครับผม 35กิโล
35กิโลนะครับสำหรับแข่งขันมื้อนี้เพิ่นบ่ได้แข่งขันว่าสิได้หลายกิโลเด้อพี่น้องเด้อ ตัวหนึ่ง แม่นนะแม่นบ่ ช่างตัวหนึ่งว่าได้เก้าฮะ
ชั่งทุกตัวครับผม
ช่างทุกตัวใครเลขท้าย
เลขท้ายเลข9ครับผม ครับเลขท้ายเลข9ครับ
ลงเก้าได้ ลงเก้าได้ที่หนึ่งนะเพิ่นว่าเนาะ
<laughs>
<laughs> โอ้ เป็นกติกาที่ ก็ยุติธรรมอยู่เนาะ
เหงื่อ เหงื่อนี่ก็ติกาเหงื่อครับตัวเหงื่อออกมา
เองก็ได้ ยกเว้นเนี่ยหมัก แล้วก็ทางร้านมีหัวใจไก่
กุ้งมันตึกกระดก
ได้ ลุย <laughs> สุดไปสุดมัน
ใช่ไหม ไม่เพราะว่าดูพ่อแกกวาด
สัมผัสผู้นักกีฬาก็เนาะ <laughs> มั่นใจหลายปานใดครับมื้อนี้ ที่มาตกเนี่ย
<laughs>
<laughs> จักเปอร์เซ็นต์ครับนี่
ยังบ่หลายครับผม 50-50 ครับ
50-50 เนาะโอ้ครับผมก็มีสิทธิ์50-50นี่ก็แล้วแต่ดวงเฮาเนาะ
ครับผม
ว่า เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เอาว่าเฮาตกได้หลายโตเพิ่นชั่งกิ ชั่งอัน
ชั่งน้ำหนักครับ
ชั่งน้ำหนักแต่ละตัวเนาะ
ครับ
ผู้ใดลงท้ายด้วยเก้า
เลยลงท้ายด้วยเก้า
ผู้ใดลงท้ายด้วยเก้านี่ สำหรับตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
ก็สิชนะเนาะ
ครับผม
ถ้าว่าเก้าสองตัวนี่คือนอนมาเลย
ที่เป็นแบบว่าไผขึ้นตัวสุดท้ายก่อนเบิดเวลามั้งครับ
ตัวสุดท้ายวะ
ไผได้ตัวที่ขึ้นเก้าตัวสุดท้ายด้วยนะครับ
ถ้าบ่ได้ก็เอารถลันลงมาเนาะ
แม่น ครับ
ได้7ได้8จังซี่เนาะ
แม่นครับใกล้เก้า
ก็ชนะเนาะ
ลักษณะ
ใกล้เคียงกับเก่าเนาะ
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับนี่ก็บรรยากาศรอบๆบ่อ ตกกุ้งเฮาเนาะ มื้อนี้เพิ่นแข่งขันนะครับมื้อนี้ ใช้เวลา2 ชั่วโมงครึ่งนะครับจาก 9:30 น.น่าจะเที่ยงเนาะ ที่สิ้นสุดนะครับ ก็บ่แม่นว่าแข่งมื้อเดียวเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าแข่งมื้อนี้แต่ว่าจบมื้อนี้แต่ว่ากิจกรรมเฮายังมีต่อไปนะครับก็ใช้บริการได้ทุกท่านนะครับเข้ามานะครับอยู่ เวลา บ่ใช่เวลานะครับทุกมื้อนะครับมีทุกมื้อนะครับ เพิ่นให้เฮามาเสียเงินแค่100นะครับก็เฮาก็ตกได้นะครับแต่ละมื้อเนาะ ชั่วโมงละ100นะครับชั่วโมงละ100ถ้าว่าชั่วโมงหนึ่งนี่เพิ่นว่านี่ได้ยินเพิ่นว่า120นะครับ แต่ว่าถ้า3 ชั่วโมงเพิ่นคิดชั่วโมงละ300นะครับ ท่านใดที่อยู่ใน เขตบริเวณ จังหวัดมุกดาหารหรือว่า ใกล้เคียงนะครับพี่น้องฝั่งลาวก็มีสิทธิ์เข้ามานะครับมา ตกได้นะครับผม มีทุกมื้อนะครับไปเรื่อยๆนะครับมื้อนี้เป็นมื้อแข่งขัน มื้อต่อไปก็คือเฮาก็มาตก นะครับ300 บาทนะครับถ้า3 ชั่วโมงนะครับถ้าว่าชั่วโมงเดียวก็120ถ้าคุณก็เป็นเจ้าของโครงการนะครับ บ่อตกกุ้งเนาะ เสี่ยหนุ่มนะครับผม ครับเด็กเป็น บรรยากาศรอบสระนะครับวันนี้เนาะ วันที่6นะครับเมษายน นะครับ นี่ก็เป็นนักกีฬานะครับ <laughs>
ท้าย9ครับ
เลขท้าย9นะครับไม่เกี่ยวกับว่าได้หลายตัวนะครับ <laughs> เอา เสียเอาตัวสุดท้ายเป็นบ่ เอาตัวสุดท้ายใช่ไหม
ครับผม
ใคร ถ้าไม่ได้เลข9ก็ ลดหลั่นลงมาเนาะ8 7 6 5 4 3เนาะ ใครใกล้เคียงกับ9ก็คนนั้นก็ชนะไปเนาะ ก็เป็นเจ้าของโครงการ มือนี้เนาะ <laughs> เจ้าของบอนะครับ
มูลค่า300 บาทครับขอกุ้งตัวแรกนะครับ
เอาผู้ใดได้อันกุ้งตัวแรกได้300 บาทนะครับ เอาผู้ใดสิโชคดีเนาะ รุ่นครับทั้งนั้นคือสิได้แล้วนั่นท่านแรกนะครับ ได้แล้วครับได้แล้วท่านแรกได้แล้วนะครับสำหรับ300 บาทนะครับ ท่านแรกที่ได้ตัวแรกนะครับ
เดี๋ยวให้น้องขับก็ได้นะครับหรือมาทางนี้ก็ได้ครับ
ครับขออนุญาตสัมผัสได้เถอะครับเด้อท่านแรกที่ได้อันกุ้ง ได้กุ้งคนแรกเนาะ
ครับ
ตกได้คนแรกได้300 บาทไปแล้วเนาะ มาจากทางใดเนาะครับนะ
มาจากสปป.ลาวครับ
โอ้สปป.ลาวโอ้พี่น้องทั้งพี่น้องฝั่งลาวมานะครับ
สะหวันนะเขตครับ
โอ้ยอดเยี่ยมครับได้ไปแล้วนะครับบ่รู้แล้วมื้อนี้ <laughs> ได้